ก็มากราบลาองค์ปู่นะครับ เพื่อที่จะเดินทางนะครับ กลับไปนะครับ ผมทำงานต่อนะครับ ผม ก็ มากราบลาองค์ปู่นะครับ วอนไทยเทวา ลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมี องค์ปู่นำทางกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ด้วยบารมีปริจิตนา คา บ่ฮู้อิหยังเฮ็ดให้เฮาเจอกัน ลิขิตสวรรค์หรือย้อนกรรมอันใด ที่เห็นให้เฮาได้มารวมใจทั้งที่เฮาอยู่คนละฟากฟ้า เป็นเพราะแรง ศรัทธา ต่อองค์ปู่ปาริจิตขอให้ทรงสถิต คงอยู่ที่จำปาดง องค์ปู่ปาริจิตนาคาดังสัญญาที่เคยให้ไว้ ว่าสิฮักแพงกันว่าสิเบิ่งแยงกันสิบ่เปลี่ยนผันตามกาลเวลาสิฮักแต่เจ้าผู้เดียวเรื่อยไปสิบ่ไปใส่ มองได้แล้วนะสิขอยืนหนึ่งข้ามกาลเวลาด้วยแรงศรัทธา ต่อองค์ปู่ปาริจิตนาคา จะขอยึดมั่นในคำสัญญาด้วยบุญนำพา ต่อองค์ปู่ปาริจิตนาคา จะขอเคียงข้างในคำสัญญา บุญวาสนา ที่มีต่อกัน ก็ครับผมเพลงสองเพลงนะครับถวายองค์ปู่นะครับวันปู่ปาริจิตกับลิขิตฟ้าปู่ปาริจิตนะครับฝาก รับชมรับฟังด้วยนะครับ กับลาองค์ปู่นะครับ